2-1พูดถึงเกมวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับเกมวันนี้ก็ น้องๆก็เล่นได้ตามแทคติกที่วางไว้นะครับ ก็ทำได้ดีทุกคนนะครับ ก็รวมถึง พละกำลังและกำลังใจของน้องที่เล่นเพื่อแฟนบอลโดยเฉพาะนะครับ ก็วันนี้ก็ต้อง ก็ชื่นชมน้องๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับกองเชียร์ ทุกคนนะครับ ในวันนี้ที่มาให้กำลังใจทำให้น้องๆนี่ฮึกเหิมนะครับ มีความ อะไรเค้นกำลังของตัวเองออกมาได้เยอะขึ้นนะครับ
ครับนัดนี้เกมสุดท้ายในบ้าน
ครับ
เรียกดิ รู้สึกยังไง แล้วก็ วันนี้คุมแทนอาจารย์เชษฐ์ด้วยเนาะ
ครับ
ครับก็ อยาก บอกอะไรกับแฟนๆหรือเปล่า
ก็ นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายในบ้าน เรายังเหลือ หน้าที่อีกนัดหนึ่งก็คือไปเยือนกรมศุลกากรเตะที่กรมศุล ข้างๆสนามบินนะครับ วันที่ 30 เตะ 6 โมงก็อยากจะ ให้แฟนบอลที่อยู่แถวนั้นหรือไดโนผัดถิ่นหรือว่าจากที่นี่ไปร่วมเชียร์ให้กำลังใจเยอะ เราทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายเดี๋ยว ขอตอบย้อนหนึ่ง นัดสุดท้ายเยือนกรมศุลเตรียมความพร้อมยังไงครับ
ก็ ตอนนี้จาก การฝึกซ้อมมาตลอด1สัปดาห์นะครับ ก็สตาฟโค้ชก็ทำงานกัน หนักขึ้นนะครับ แล้วก็โดยเบื้องหลังก็จะเป็น โทรปรึกษากับท่านอาจารย์พิเชษตลอดนะครับ ร่วมกับทางสตาฟโค้ชท่านอาจารย์ ออดนะครับอาจารย์ศักดิ์กาสายุทธนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกันทำในวันนี้นะครับ โดยวันนี้เราก็จะ เตรียมตัวนะครับในนัดต่อไป เนื่องจากว่าอาจจะมีน้องบางส่วนที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วน้องบางส่วนที่ยังมีอาการเจ็บป่วย นะครับ เราก็จะจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อเล่นเพื่อแฟนบอลของเราในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ เพื่อทำเต็มที่นะครับทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลคือก่อนลงสนามเราก็พูดทุกครั้งนะครับว่าเราเล่นเพื่อแฟนบอลของเรานะครับที่เขา มีความตั้งใจแล้วก็มีความจริงใจในกับเรามาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณท่าน ผู้ชมทุกคนนะครับแฟนบอลทุกคนที่ให้เกียรติมาดูพวกเราในวันนี้ ครับก็ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
งงๆนิดหน่อยแต่ว่า